สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตารายปักษ์กันนะคะนั่นก็คือในช่วงเวลาของวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนค่ะนี่ก็คือ ดวงชะตาของชาวราศีมีนแล้วนะคะชาวราศีมีนเนี่ยหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนตรวจสอบดวงชะตาได้ที่คลิปนี้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยเราเปิดมาไพ่10 ใบอะนะคะก็มีไพ่ใบกลางเนี่ยที่มันเป็นไพ่4ถ้วยนะคะการที่ไพ่4ถ้วยขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าคุณยังรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสดีๆที่ยื่นมาให้คุณน่ะแต่ คุณไม่อยากจะรับมันคุณไม่อยากจะทำคุณไม่ชอบใจนะคะมีบางสิ่งยื่นมาแล้วเหมือนกับจะบีบบังคับไกลๆว่าทำเหอะทำอันนี้เหอะแต่ เชื่อเถอะว่าคุณเลือกอะไรไม่ได้มากหรอกเพราะว่า ในฐานเนี่ย5เหรียญนะคะ5เหรียญเนี่ยเมื่อไม่ได้มีอิสระทางการเงินมากพอนะคะมันก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอ่ะยังต่อรองอะไรไปได้ยากนะคะยากลำบากอยู่5เหรียญตรงนี้นะคะเป็นบอกให้รู้ถึงเป็นฐานของปัญหานะปัญหาเรื่องเงินทอง ปัญหาเรื่องเงินทองเนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับ ตัวเลือกของคุณสิ่งที่คุณกำลังจะเลือกอยู่ตอนนี้ อาจจะต้องจำใจหยิบอะไรบางสิ่งที่ไม่ค่อยชอบใจขึ้นมามาทำไปก่อนทำแก้ขัดไปพลางๆนะคะแต่มี The Lover อยู่นะคะแสดงว่ามีสิ่งที่รักที่ชอบแล้วก็ดูเนี่ยมันมี2ไม้เท้าขึ้นด้วยในไพ่ใบเซตความคิดนะคะ ถ้าเราดูในถึงเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะได้ มีงานอดิเรกนะคะเพิ่มขึ้นจะได้จับได้ทำสิ่งที่รักที่ชอบ นะแล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะได้รายได้จากงานอดิเรก มาเขาเรียกว่ามาช่วยเหลือมาพยุงไว้อีกขาหนึ่งด้วยนะก็เป็นไปได้นะคะอย่างไรก็ตาม The Tower เนี่ยบอกว่าก็กล้าหน่อย กล้าเปลี่ยนงานย้ายสถานที่หน่อยเนี่ยมันแบบไพ่จนนิสัยไม่ค่อยดีสักนิดนึงแบบว่าเชียร์อะไรเนี่ย มาเชียร์อะไรในสิ่งที่กำลังคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Tower เนี่ยสายฟ้าฟาดหอคอยมาบอกว่า ทำงานเนี่ยอยู่กับที่ไม่ดีนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบ กลัวนะกำลังแบบไม่ได้มั่นใจอะไรนะ คือ ความคิดว่าการเปลี่ยนงานมันเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินไปเกินกว่าชีวิตของคุณจะรับได้นะคุณก็เอาแค่ว่าพักเนี้ยแก้เคล็ดมันนิดนึงอาจจะไม่ได้ทำงานที่เก่าที่เดิมซ้ำๆเดิมๆออกไปเปลี่ยนสถานที่สักพักแล้วจะได้ดีขึ้นนะคะออกไปเปิดหูเปิดตาสักพักหนึ่งพักจากงานก็ได้แล้วก็ลาพักร้อนไปท่องเที่ยวบางคนบอกว่าผ่านมาจนถึงครึ่งปีแล้วทำงานงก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 เหน็ดเหนื่อยมากแล้วทำไมรู้ไหมอยากจะลาออกแล้วก็แบบจะได้พักผ่อนจะได้ท่องเที่ยว หยุดความคิดที่ว่าอยากจะลาออกไว้ก่อนเพราะว่าเงินมันยังไม่สวยเงินมันยังไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากลาออกพักร้อนก่อนนะ <laughs> แนะนำว่าให้ทำอะไรที่มันซอฟต์ๆเบาๆดูก่อน พักผ่อนโดยการลาพักร้อนนะคะแล้วก็ พักจากเรื่องงานไปสักพักหนึ่งนะคะหรือบางคนถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า มีอาคารใหม่ที่เขาที่บริษัทเนี่ยเขาสร้างขึ้นแล้วเขาอยากจะให้ย้ายสาขา เปลี่ยนไปดูแลสาขาอื่นเปลี่ยนไปดูแลที่อื่นอะไรอย่างนี้เข้าเกณฑ์นะให้รีบทำเพราะว่าดีกว่า ตกงานดีกว่าต้องโยกย้ายงานอะไรแบบนั้นนะคะเพราะในนี้เขาบอกว่ามันจะได้เปลี่ยนเพราะการขยับขยาย เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเวลาที่เราจะได้เปลี่ยนเพราะมันเกิด การขยับขยายเปลี่ยนแปลงขึ้นแสดงว่ากิจการของเขาเจริญรุดหน้าขึ้นแต่ถ้าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยยังมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าการที่สามไม้เท้าขึ้นเนี่ยมันบอกว่ายังยืนรอคอยท่าอยู่ยืนอยู่ที่ท่าน้ำหรือท่าเรือมองดูสินค้าที่ส่งออกไปแล้วแล้วก็รอก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมานะคะกำลังรอผลผลิตรอผลพลอยได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังรอสิ่งที่หวังเอาไว้นะคะในสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณรอคอยโดยเฉพาะเงินและงานที่คุณหวังไว้จะยังมาไม่ถึงนะคะโอกาสของคุณเนี่ยจะต้องให้เลยวันที่15มิถุนายนนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้นี้บอกว่าเรื่องเงินใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่เงินเสียขึ้นมาแต่นั่นหมายถึงว่าคุณไม่ได้มีสายป่านยาวมากพอหรือไม่ได้มีเงินก้อนที่มันเป็นทุนหนามากพอที่จะลงทุนใหม่ในธุรกิจใหม่ๆของคุณนะคะคือเวลาทำได้เนี่ยก็ทำด้วยใจรักทำเล็กๆน้อยๆไปอะไรแบบนี้พอจะได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเยอะเกินไปแล้วมันเดือดร้อนเนี่ยตัวคุณเองก็ยังไม่ได้มั่นใจมากนักที่จะเสี่ยงนะคะก็เพราะฉะนั้นรอดูจริงๆแล้วดูเนี่ยไม่ใช่ดูอะไรหรอก สิ่งที่ควรดูมากที่สุดคือสถานการณ์เศรษฐกิจในตอนนี้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าอันนี้ มันเป็นช่วงกลางปีนะมันมีหลายอย่างเลยทีเดียวที่แบบมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรใจเย็นๆช้าๆนิดนึงใครที่กำลังคิดว่าจะออกจากงานเมื่อกี้นี้พูดว่าไง เมื่อกี้นี้พูดว่าถ้าเกิดว่าเขามีให้ย้ายสาขาเขามีให้ย้ายโต๊ะที่ทำงาน ให้รีบย้ายนะเพราะว่า ถ้าคุณไม่มีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวอะไรเลยในงานเนี่ยงานของคุณคุณจะถูกบีบรัดตัวเข้ามาเรื่อยๆทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณโดนหย่อนลงไปในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่คุณไม่ชอบใจคุณอึดอัดและโดนบีบบังคับให้ทำ นะคะเพราะฉะนั้น อย่าหนีมัน ตั้งใจทำมันนะคะถือว่ามันเป็นโอกาสถือว่ามันเป็นเรื่องที่ฝึกฝนเราทั้งฝึกฝนในเรื่องของความอดทนและถ้าจะให้ดีฝึกฝนในศักยภาพด้านอื่นๆไปด้วยนะคะเพื่อที่ว่ามันเป็นของใหม่เป็นอย่างใหม่เราก็ต้องทำไปนะคะแล้วก็ The Tower เนี่ยยังบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเปลี่ยนงานนะให้ไปเปลี่ยนบ้านซะ เปลี่ยนบ้านหมายถึงปรับฟูกนะคะกลับจากข้างล่างอ่ะเราเคยนอนอยู่ด้านนี้นะคะเราเคยนอนอยู่ด้านนี้เราก็พลิกกลับด้านเนี้ย เอากลับขึ้นมานอนนะ กลับขึ้นมานอนด้านนี้ ไม่ได้หมายถึงว่าให้กลับหัวกลับหางนะให้กลับเนี่ยพลิกนะคะกลับฟูกกลับที่นอนซะนะคะแล้วก็เป็นเคล็ดนะอันนี้เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆที่แบบแนะนำไปให้ทำกันแล้วก็หิ้งพระทำความสะอาดหิ้งพระ สักครั้งหนึ่งนะคะครั้งใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งลองเสิร์ชดูความรู้ใน Google เดี๋ยวนี้เยอะแยะมากว่าหิ้งพระที่ดีเนี่ยควรจะจัดแบบไหนอย่างไรลองเช็คดูซิที่บ้านเรามันหัน ที่บ้านเราเนี่ยหิ้งพระเนี่ยหันไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะถ้าไม่ถูกก็ลองปรับลองแก้ดูเอาแบบที่ยังไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อนะหรือบ้านไหนเนี่ยมีแววที่ว่าจะต้องซ่อมบ้านนะจะต้องซ่อมบ้านอยู่แล้วก็ไปซ่อมซะเราเปลี่ยนพลังงานตรงนั้นให้มันเป็นการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอาคารสถานที่ที่อยู่ก็ได้ที่ทำงานก็ได้นะคะมันจะได้ลดบทบาทในความเครียดกดดันในเรื่องของ การเผชิญปัญหาในเรื่องของการงานไปนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยหนีไม่ได้หรอก ถามว่ามีกินไหมเนี่ยมองดูเงินอยู่อย่างเงี้ยมองดูเงินทองอยากจะหลุดพ้นออกจากกรอบเนี่ยตรงเนี้ยอยากจะหลุดพ้นออกจาก เรื่องเก่าๆที่เผชิญอยู่ตรงเนี้ยสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่อยู่ตรงเนี้ยอยากจะไปมีธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าก็รออยู่ รอการลงทุนรอเวลาอะไรต่ออะไรอยู่อีกเยอะเยอะพอสมควรนะคะตอนนี้เนี่ยศักยภาพในเรื่องของเงินมันยังไม่ได้มันยังทำอะไรใหญ่ๆแบบที่ใจหวังไม่ได้ดีนะคะก็ขอให้ใช้จังหวะให้ดีนะคะลงทุนในตอนที่จังหวะกำลังดีๆดีกว่านะคะ มีเรื่องที่คุณทำลงไปแล้วทำได้ดีอยู่เรื่องหนึ่งนะก็คือ เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะโดยเฉพาะ ช่องทางของการตลาดการประชาสัมพันธ์การขายทางโซเชียลนะคะการตั้งหน้าร้านบน Facebook ไอ้ตรงนี้ทุนน้อยนะเราก็ลองทำดูว่าให้ลองบริหารดูให้มันมีศักยภาพอะคิดว่ามันทำได้ดีทีเดียวนะคะสิ่งที่คุณคิดตรงเนี้ยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการที่จะต้องใช้เงินลงไปเยอะๆด้วยอ่ะมาดูเรื่องความรักกันดีกว่าเรื่องความรัก The Lover ขึ้นมีไพ่ถ้วย6ลงมานะคะมีคู่สามีภรรยาที่แบบ แขนขาเจ็บ นะช่วยกันแบบ ฝ่ายหญิงก็จะเอาตัวเองไม่รอดนะฝ่ายชายก็พยุงตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ ก็ The Lover ตรงเนี้ยมันเป็นไพ่ชูรักนะเป็นไพ่ที่แบบทำอะไรตามใจตามอารมณ์ของตัวเองตามความรู้สึกของตัวเองการทำตามความรู้สึกของตัวเองมากไปมันจะทำให้บ้านแตกได้นะคะการมีใครที่แบบคุยกันกุ๊กกิ๊กลึกลับอะไรหลบซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็จะเป็น อัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยเขาจะมาแบบแนวแบบจีบจีบเจ้าชู้เจ้าชู้หวานหวานใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหากว่าควบคุมใจตัวเองไม่ได้จะทำให้บ้านแตกอย่างที่บอกไว้นะทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ คนที่โสดไม่ได้มีพันธะอะไรให้เช็คดูให้ดีนะคะคนที่คุณรักคุณชอบแบบ คนที่คุณเล็งเอาไว้เป็นอันดับต้นๆในใจคุณนะ อาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะอย่าให้ไปเกิดการเป็นรักซ้อนขึ้นมานะคะไม่อย่างนั้นก็จะรู้สึกอย่างนี้แหละเอาตัวเองไม่รอดนะเอาตัวเองไม่รอดรู้สึกเสียใจอยู่เรื่อยๆรู้สึกว่า ความรักทำให้คุณสูญเสียอยู่เรื่อยๆนะคะอย่างไรก็ดีตรงนี้ ในชาวราศีมีนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชาวราศีมีนจะต้องมีจะต้องทำก็คือการฟื้นฟูกำลังใจของตัวเองการหันกลับมามองโลกในแง่ดีในด้านดีบ้างนะคะไปเติมความสดชื่นให้ตัวเองเพราะว่าตอนนี้ใจค่อนข้างจะห่อเหี่ยวแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าถูกกดดันถูกบีบบังคับให้อยู่ ในกรอบหรือในขีดข้อจำกัดเดิมๆในวังวนปัญหาเดิมๆอยู่อย่างหาทางออกไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ ตัวช่วยในการแก้ปัญหาก็คือคุณย้ายที่อยู่ชั่วคราว นะในนี้บอกว่าให้ย้ายออกจากสถานที่ตรงนั้นนะชั่วคราวนะคะแล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยนะถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยอย่างน้อยๆเอาแบบพื้นฐานเลยนะพื้นฐานเลยฮวงจุ้ยรูปลักษณะเนี่ยไปดูซิบ้านน่ะมีอะไรเสียมีอะไรติดขัดแล้วส่งผลกับชีวิตเราอะ ที่แรงๆอะด้านไหนแบบไหนนะคะเผื่อว่าจะไขปริศนาออกปรับนั่นย้ายนี่ด้วยตัวเองเล็กๆน้อยๆแล้วมันแก้ได้ไง นะคะอ่ะโอเคนะคะตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วล่ะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบถูกใจนะก็ไปกด Subscribe กันได้นะคะที่ Channel ของตำหนักดวงค่ะไปกดกระดิ่งเอาไว้นะคะมันก็จะแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่มีการอัพ YouTube กันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครจะดูดวงส่วนตัวมาที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะหรือที่ ID ค่ะ Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ